<laughs> คุณพร้อมหรือยังคะ
ฮะแล้วร่มของผมอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปบินกันเลยดีกว่า
ร่มของฉัน โอ้ โอ้
เฮ้ย
ผมไม่เป็นไรหรอกนะอ๋อนั่นมาอะไรกันเนี่ย
ว้าวชุดนี้มันสวยมากเลยล่ะ
เจ้าหัวขโมยพวกเธอถูกจับแล้วเหรอฮะฮะฮะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉันไม่เชื่อนายหรอกนะเจ๊ โอ้ ฮู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ งั้นพวกเรามาแข่งกันหน่อยดีไหม
เออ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 พวกเราไม่เกี่ยวหรอกนะ
นี่เธอท้องกันเหรอฮะท้องนี่นะ
เออเออเอออะไรกันเนี่ยฮะ
ฉันขอฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ลูกรักของแม่
โอ้อ๋อดูเหมือนว่าเธอจะพูดอะไรด้วยนะ
โอ้ยฉันจะคลอดแล้วล่ะ
ฮะอ๋อฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฉันว่าเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ
โอ้ โอ้ยโอ
ไปกันเลยดีกว่า
้
ฉันมาแล้วล่ะเฮ้นี่เธออยู่ไหนกันเนี่ยฮะ โอ้ไม่นะ เดี๋ยวผมรับให้เอง เออ
โอ้
โอ้
ฉันกำลังจะคลอดแล้วล่ะ
ผมพร้อมแล้วล่ะครับ
เฮ้ย
ว่าไงเจ้าตัวน้อยฉันเป็นคุณพ่อของหนูนะ
ตั้งใจหน่อยสิคะ
โอเคครับ
เป็นยังไงบ้างน่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เร็วเข้ามาเร็วใช่แล้วได้เลย
ฉันเป็นคุณแม่ของหนูนะจ๊ะ
พวกเรามีลูกแฝดด้วย
เฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ลูกของพวกเราหรอกนะ
อะไรกันเนี่ย เจ้าตัวน้อยฮ่าฮ่าฮ่า
เออเอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ คุณเข้าไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้เอง
ว่าไงจ๊ะลูกรัก ดูเหมือนว่าเธอจะหิวมากเลยล่ะไปเอามาเพิ่มดีกว่าค่ะ
อือหือว่าไงจ๊ะฉันเป็นคุณพ่อของหนูเองนะ ฮ่าฮ่าฮ่า พลาดแล้วล่ะเจ๊ โอ้ ทำได้แค่นี้เองเหรอ นี่มันไม่แฟร์เลยอ่ะเดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อยแล้ว
Yeah.
โอ้ไม่นะ ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ หนูไปเอามันมาจากไหนกันเนี่ย โอ้ ฮู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ ทำไมมันเล็กแบบนี้เนอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พวกเรากำลังเปลี่ยนผ้าอ้อมกันอยู่แน่
หนูมาแล้วล่ะค่ะ
เออ
ไปซ่อนกันดีกว่าค่ะ
หนีก่อนเร็ว
อยู่ไหนกันนะคะ ว่ายังไงคะ หายเร็วๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยอยากจะบ้าตาย
โอ้โอ
เจอแล้ว
เออเออโอ้
ได้ไปแล้วหนึ่งลาย เออ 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 อ๋ออ๋องั้นเหรอโอ้เดี๋ยวก่อนนะ อ๋ออีอ๋อโอ้ จะได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ ไม่มีใครหนีฉันพ้นหรอกนะ รีบกินเข้าไปเลยนะกินอีกหน่อยนะจ๊ะ เรื่องเนี้ยมันง่ายมากเลยล่ะ หนูอิ่มแล้วล่ะค่ะหนูขอไปเดินเล่นหน่อยนะได้สิจ๊ะหนูรักทุกคนมากเลยค่ะลูกรักของแม่บ๊ายบาย
ผมไม่เป็นไรหรอกนะครับอ๋อ
โอ้เดดพูลโอ้ใครมากันนะ โอ้นี่ลูกรักของคุณงั้นเหรอ ของฉันเองล่ะค่ะว่าไงคะคุณแม่
เออ
ลูกรักของเธอน่ะมาขโมยระเบิดของฉันไปนะนี่หนูทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้ไม่นะ <laughs> นี่มันบ้าบอมากเลยล่ะเอ้ยโทษทีนะคะตอนนี้หนูถูกกักบริเวณแล้วล่ะ
<laughs> นี่มันใครกันเนี่ย
โอ้นี่มันซูใครมาอีกแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะนี่ลูกสาวของคุณหรือเปล่าคะ
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่คะมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะเห็นไหมล่ะจ๊ะ โอ้โทษทีนะคะ เฮ้ยนี่ของคุณนะคะ นี่ไงล่ะตอนนี้หนูถูกกักบริเวณอีกแล้วนะโอ้
พวกเรามีลูกสาวที่น่ารักมากเลยล่ะครับ
เฮ้ยโอ้ โอ้ผิดทางนะคะโอเคอยู่ได้แล้วล่ะทุกคนคงจะไม่เห็นหนูหรอกนะคะ
ลูกรักเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่นี้เลยล่ะส่งมานี่เลยนะ
โทษทีนะคะ
ส่งเครื่องรางมาให้เขาอย่างนี้เลยล่ะ
โอ้ ลาก่อนค่ะ
ลาก่อนจ้าลาก่อนนะ
ตอนนี้หนูถูกทำโทษแล้วนะจ๊ะแบ โอ้ มันไม่ใช่ความผิดของหนูหรอกนะ เฮ้ยโอ้โอ้ <laughs> มันจะต้องเป็นแบบนี้อีกกี่ครั้งกันเนี่ย
ว่าไงจ๊ะ
นี่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ยพวกเราเป็นเพื่อนของซูไงคะ
หืม หืมวันนี้ซูจะมาไหมอะครับ
มาสิจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะคุณแม่
ลาก่อนนะครับ
ไปกันดีกว่านะเพื่อนของเธอก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่มันตลกมากเลยอะ <laughs>
นั่นมันเธอนี่นาวูฟเวอรีนเหรอ เฮ้ย นี่มันสวยมากเลยล่ะ
เอ๊ะ
โอ้ไม่ต้องมายุ่งกับเพื่อนของฉันเลยนะ นี่เธอพาเพื่อนมาด้วยเหรอ เฮ้ย แหม งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ฮะพวกเราไม่ทิ้งเธอหรอกนะ
งั้นมาจัดการเธอกันเลย โอ้ ฮ่าว่าแต่ใครต่อดีจ๊ะ
อ๋อนี่ไงล่ะ
โอ้ข้อสอบงั้นเหรอ ฮ่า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 โอ้ลองดูสิจ๊ะโอ้เฮ้ยโอ้
เออเออ
ฮ่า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  โอ้ดูเหมือนว่ามันจะยังขาดอะไรไปอย่างนะวิปครีมไงล่ะ <laughs> พวกเธอโดนดีแน่โอ้นี่แหละโอกาสของเธอเฮ้
เอะ
ย <laughs> งั้นพวกเรามาทำเล็บกันหน่อยดีไหมฮะ โอ้ อะไรกันน่ะนี่พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ยฉันแค่อยากจะตัดเล็บเองอะนี่ไง โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเธอแน่
เอ๊ เย้คุณวูล์ฟเวอรีนครับแบบนี้มันผิดกฎของโรงเรียนนะครับ
มันเป็นฝีมือเธอจริงๆนะคะ
สงสัยคุณจะต้องถูกลงโทษแล้วล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเย้เย้
เร็วเข้าไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยจะไม่ฟังกันหน่อยเลยหรือไงเนี่ย
มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่านะ
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะอีกรูปหนึ่งก็แล้วกันนะ
ก็ได้ก็ได้นี่มันมากเกินไปใช่ไหมล่ะ
<coughs> เออ อะไรกันเนี่ย
อืม
อืม <laughs> เฮ้อแบบนี้มันไม่ work หรอกนะ อืม
แล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ เฮ้ยเออเออ เอ้ย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
ฮะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> อ่าฮะ
ฮะอะไรนะจดหมายถึงวูล์ฟเวอรีนมาส่งแล้วค่ะจดหมายจ้าจดหมาย
เออโอ้
ฮะ มา เดี๋ยวฉันต้องไปเช็คหน่อยแล้ว วิธีการหนีออกมาจากเรือนจำงั้นเหรอ ฉันว่าหนวดของเธอก็ดูแปลกๆอยู่นะ
ฮะ
ลาก่อนนะเจ๊
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ลงจอดได้นิ่มนวลมากเลยล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เฮ้ย วู้ฮู้โอ้ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยนะ ทาดา <laughs> โอ้เจ๋งไปเลยล่ะ มัน work ด้วยล่ะ
Work ด้วยอะ
โอ้ฉันมาช่วยแล้วล่ะ โอเคมานี่เลยนะ เร็วเข้าไปเลยจ้าตามมาได้เลยนะ โอ้ <laughs> มาสิ ได้มาแล้วล่ะอ่าฮะ ฮะ <laughs>
อืม
เออ โอ้แหมฉันว่าฉันเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่าเนอะ <laughs> ฮะไม่นะไม่ไม่เอาแบบนี้นะ
อื ม
<laughs> โอ้
อื
โอ้ย
ม
โอ้ย โอ้ยแย่จังเลยอะบูโอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเรื่องมันเศร้ามากเลยล่ะเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ
<coughs>
โอ้ เออฉันเอาของมาให้เธอด้วยนะ อ่ะฮะ
อืม นี่มาอะไรกันเนี่ย
โอ้ อันเนี้ยงั้นเหรอมันไม่มีอะไรหรอกนะ
ปลอดภัยจริงๆด้วยนี่ไงเข้าไปในห้องขังได้เลยนะ อืมอืม อืม
ถึงเวลามาเริ่มภารกิจกันแล้วล่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โอ้เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้ยหัวของฉัน
โอ้เกิดอะไรขึ้นกันนะโอ้โอ้โอ้
โอ้นี่ฉันเป็นอะไรกันน่ะ
เออ
โอ้ย
นั่นมันอะไรกันนะ
ว่าไงจ๊ะเอ้ยมันเอาไม่ออกอะ
เออฮะออกไปอยู่นี่เลยล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราจะต้องลองใช้วิธีอื่นหน่อยแล้วล่ะ งั้นลองใช้ช่องระบายอากาศหน่อยดีกว่า นี่มันช่องไหนแล้วเนี่ย
ฮะฮะนั่นมันใครกันนะฮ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 ะ
แล้วฉันจะไปทางไหนดีนะ อ๋อ ทางนี้งั้นเหรอ เอ้ย มันจะต้องเป็นที่นี่แน่เลยล่ะ เฮ้ย อีกไม่นานฉันก็จะได้เป็นอิสระแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย ว่าไงจ๊ะ อ๋อ อะไรกันเนี่ย เธอกำลังปลูกต้นไม้อยู่เหรอ โอเค เรียบร้อยแล้วล่ะ นั่นมันอุโมงค์ของฉันต่างหากแล้ว ฉันมีแผนที่ดีกว่านั้นเยอะเลยล่ะ ไอเดียนั้นก็เจ๋งอยู่นะ เออ
โอ้โอ้ ไม่นะ
โอ้ยไม่นะ
อ๋อโอ้ เยอะ
เฮ้ย
เอออืมเออเร็วเข้ากลับไปที่ห้องขังเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม ส่วนนี่ของเธอนะจ๊ะ
โอ้โอ้เยี่ยมไปเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
อื ม
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
<laughs> ยินดีเสมอเลยล่ะ
โอ้ <laughs> ฮะ โอ้อะไรเนี่ย ฉันลอยได้ด้วยอ่ะ โอ้ไม่นะ
<laughs>
ช่วยด้วยอ๋อ โอ้แบบนี้มันไม่ได้เลยล่ะ เอ้ย เออ น่ากินมากเลยล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ <laughs> ลาลาลา ว่าไงจ๊ะ
มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
ฉันมีของมาส่งให้กับซูเปอร์ฮีโร่สุดเจ๋งด้วยนะจ๊ะ
อืมฉันชอบกินพายมากเลย <laughs> งำงำงำอืม อืม โอ้ นั่นมันอะไรกันเนี่ยเออโอ้ว้าวโอ้โอ้โอ้
โชคดีนะ เธอมาช่วยฉันแล้ว แล้วมันอันไหนกันเนี่ย เอ๋ย เย้ โอ้ <laughs> โอ้โอ้โอ้
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะพวกเธอจะไปไหนกันเนอะ
ฮะ
ฮะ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 จิ้วฮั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 จิ้ว
<laughs> โอ้นี่นายเป็นอะไรกั้นเนี่ย
โอ พอกันทีบอกลากันได้เลย
นี่มันอะไรกันน่ะ
อะไรกันเนอะโอ้โอ้โอ้
ภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ไปกันเลยดีกว่า
เออเอออยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอให้ได้
อืม
<laughs>
เออเออเอออืม
โอ้ อะไรนะโอ้ระเบิดงั้นเหรอ <laughs> โอ้ท่าทางเธอจะต้องการความช่วยเหลือจากฉันนะจ๊ะ ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ นี่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรกันน่ะ ว่าไงจ๊ะ พวกเราเป็นแฟนคลับของวูล์ฟเวอรีนด้วยนะ <laughs> เริ่มได้เลยนะ
นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย
<laughs> อย่าไปสนเลยดีกว่านะ
เธอไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้อ
เฮ้ยสะกิดทำไมเนี่ย โอ้ว่าไงจ๊ะ วิ่งเร็ว เฮ้ย เปิดไม่เห็นจะออกเลยล่ะ
อืมอืม
ดูนี่สิ <laughs> อย่าลืมพูดว่าชีด้วยนะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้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  ตาฉัน มานี่เลยนะ
อย่าไปสนใจเขาเลยนะ
แล้วเธอต้องเสียใจ
งั้นพวกเราไปที่โรงหนังของซุปเปอร์ฮีโร่กันดีกว่า ไปกันเลย
ไปกันเลยนะ
โรงหนังของซุปเปอร์ฮีโร่งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้พวกเธอดูเอง <laughs> แล้วเธอทำอะไรได้บ้างอ่ะ
<laughs> ทำของเจ๋งๆไงล่ะจ๊ะ <laughs> นี่ของนายนะ <laughs>
<sighs> โอ้ไม่นะ
โอ้ <laughs> ผู้สวยไหมล่ะจ๊ะ <laughs> ตลกมากเลยล่ะ ลองกันอีกรอบด้วยกันนะ
ไม่ใช่วันนี้หรอกนะ เข้าไปได้เลยเหรอ
นี่มันน่าเบื่อมากเลยล่ะ ลูกโป่งจ้า มีใครอยากได้ลูกโป่งไหมจ๊ะโอ้หนูค่ะ หนูอยากได้ค่ะ โอ้ เอ้ยเธอทำอะไรฉันเนี่ย โอ้มันลึกกะเกย <laughs> แทมแทมทาดำนี่จ้า
เออเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วพลังของเธอคืออะไรอ่ะ
เอ้ามาโยนของกันหน่อยดีกว่า <laughs> โอปป้าโอปป้าโอปป้า
อืม อืม อะเบลิซิโม มา เต็มที่ไปเลยนะ
เออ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 อุ๊ส
เดี๋ยวฉันจัดการเธอแน่
เออเออ
เออ โอ้นี่ของฉันงั้นเหรอ
โบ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 ้
โอ นั่นมันลูกโป่งของฉันนะ ลูกโป่งของฉัน
จงหายไปเดี๋ยวนี้เลยนะทาดา <laughs>
เออฮะ <coughs>
นี่แหละเคล็ดลับของพวกเรา <laughs>
เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เธอดูเอง
โอ้ โอ้ เอ้า เฮ้ยตอนนี้ฉันเข้าไปได้หรือยังนะ
เข้าไปได้แค่ซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นนะจ๊ะ
ถึงเวลาของฉันแล้วล่ะ โอ้ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่จากอังกฤษเลยนะจ๊ะส่วนนี้จากเม็กซิโก
ว้าว
ส่วนอันนี้จากญี่ปุ่น
เจ๋งไปเลยเข้าไปได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
เธอก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่นี่ไงล่ะนายก็น่าจะทำแบบนี้ได้นะ
<laughs> อืมอืม อืมอืม ฮ่า โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ฉันมาแล้วล่ะนายไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่หรอกนะโอ้เดี๋ยวฉันจะไปหยิบให้เองโอ้เอาหลังของฉันโอ้หลังของฉันโอ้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 ช่วยด้วย
เอาไปเลยนะ
ไม่นะอย่าเลยดีกว่า
วู้ฮู้ถอยไปเลยล่ะ โอ้ว่าไงจ๊ะฉันเข้าไปได้หรือยังนะ
ที่นี่เข้าไปได้แค่ซูเปอร์ฮีโร่เท่านั้นนะจ๊ะพวกเราไม่ให้เด็กๆเข้าไปที่นี่หรอกนะ
เด็กๆงั้นเหรอ <laughs> แล้วแบบนี้เป็นยังไงล่ะจ๊ะ
โอเคงั้นก็ได้ฉันเชื่อเธอแล้วล่ะเธอช่วยเอามันออกไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฉันนี่แหละซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงฉันไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาหรอกนะ
อืมอืม <laughs> ส่วนฉันคืออควาแมนแล้วนั่นมันใครกันเนี่ยไหนอ่ะอ๋อต้องมีคนโกหกแน่เลย
<laughs> ใช่ <laughs> เออ
แล้วคงจะไม่ใช่ฉันหรอกนะ
เออ เออ โอ้ย โอ้
เลิกเล่นน้ำได้แล้วนะ
เออเออโอ้ยโอ้ย เออที่นี่มีหนังให้ดูบ้างไหมเนี่ย
อ่านก่อนนะเจ๊ะที่นี่เข้าได้แค่ซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นนะ
แหมจริงๆแล้วฉันก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะจ๊ะโอ้
ซุปเปอร์ขี้แพ้นะสิ
เออเออเฮ้ย โกรธโกรธ เออ เฮ้ยเออ
อ๋อเข้าไปเลยเข้าไปเลยนะอ๋อ เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
เห็นนี่ไหมอ่ะนายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เปลี่ยนเธอให้กลายเป็นฮักไง
อะไรกันเนี่ย
<laughs> ว่าแต่มันจะ work ไหมนะ
เฮ้ยนายโดนดีแน่
ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนมีใครอยากได้ลูกโป่งไหมจ๊ะ
ไม่นะ จริงๆแล้วแถวนี้มีลูกโป่งเต็มเลยล่ะ
คริสตี้เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ทำให้นายกลายเป็นฮักไงนี่แหละขั้นตอนสุดท้าย ไปเลยนะเจ้าฮัก
เออเออเออ
เร็วเข้า
เออฮักอยากดูหนังมากเลย
เฮ้ย
เอาสิเข้ามาได้เลยนะเย้ มัน work ด้วยอ่ะ
เอออุ๊บ
ฮะแล้วแบบนี้เป็นยังไงล่ะเจ๊ โอ้โอ้ อุ๊ปส์อ๋อท่าทางชุดของนายจะพังแล้วล่ะนี่ไงเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง <laughs> โอ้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  บ๊ายบายโอ้โอ้ ไว้เจอกันนะ <laughs> ฉันบินได้ด้วยอ่ะนี่แหละซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริง <laughs> ฉันเจ๋งมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้
เออโอ้โอ้
พวกเราคงจะไม่ใช่ฮาร์กแล้วล่ะ